รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้นะครับคืออดีตวิศวกรที่หันมาเอาดีทางด้านการเกษตรด้วยการเริ่มต้นพื้นที่เพียงสี่ไร่จากการปลูกตะไคร้ขายเวลาผ่านมากว่าแปดปีครับเขาก็ยังปลูกตะไคร้อยู่เหมือนเดิมแต่พื้นที่ไม่ใช่แค่สี่ไร่ครับเพราะตอนนี้เขาปลูกตะไคร้กว่าหนึ่งร้อยไร่
ตะไคร้เนี่ยมันปลูกง่ายแล้วก็ลงทุนน้อย เพราะว่าเราเองเนี่ยก็เป็นมือใหม่ ก็ไม่อยากที่จะต้องไปลงทุนอะไรเยอะๆ หรือว่าอะไรที่ต้อง อ่าใช้สารเคมีเยอะๆอะไรเงี้ยน่ะเราก็เลยเลือกตะไคร้เป็นพืชแรกแล้วก็เป็นพืชหลักเลยที่เราเริ่มปลูกตั้งแต่แรกเลยครับผม
กองตะไคร้ที่เห็นอยู่นี้ถือว่ายังน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับจำนวนของตะไคร้ทั้งหมดที่พี่ป๊อปต้องส่งขายในแต่ละวันเพราะตะไคร้ที่นี่ทั้งอวบยาวขาวใหญ่จนเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งภายในและต่างประเทศแต่เท่าที่ผมสังเกตทำไมตะไคร้ของพี่ป๊อปถึงมีหลายขนาดอย่างนี้ล่ะครับ อย่างที่ผมเห็นอยู่ในมืออย่างเงี้ย
ครับ
ถามหน่อยในมือคืออย่างนี้ตั้งแต่โคนจนถึงปลาย
ครับ ครับ
อย่างนี้อย่างนี้ไม่มีปลาย
ครับผม
ส่วนอย่างนั้นน่ะ
มีปลายนิดนึง
ยาวกว่าเยอะเลย
ครับ
ทำไมมันต้องต่างกันอย่างนี้ผมถามก่อน
ลูกค้าแต่ละรายเนี่ยต้องการความยาวของตะไคร้เนี่ยไปไปใช้เนี่ยต่างกัน เพราะว่าบางรายเนี่ย
ครับ
บรรจุภัณฑ์หรือว่ากล่องของเขาเนี่ยสั้น เขาก็ต้องการตะไคร้ที่สั้น
อ๋อ
บางรายต้องการตะไคร้แบบไม่ลอกเปลือก เพื่อว่าเขาจะเอาไปลอกเอง ตัดแต่งเอง
อ๋ออย่างเงี้ยส่งวันละเท่าไหร่
ครับผม ก็ส่ง
วันละกรัม
ไม่ใช่ครับ <laughs> ก็ครั้งละประมาณเจ็ดร้อยกิโล
เจ็ดร้อยกิโล
ครับ
อันนี้เท่าไหร่เท่านี้
อันนี้ประมาณสิบห้ากิโล
ป๊าด
ครับ
เจ็ดร้อยกิโลอันนี้ล่ะอันนี้เท่าไหร่
ก็ครั้งหนึ่งก็ประมาณสามร้อยกิโล
ไอ้สองอันนี้บวกกัน
ครับ
ตันหนึ่งแล้วนะ
ครับ
และอันเนี้ย
อีกประมาณสามร้อยกิโล
หนึ่งจุดสามตัน
ครับ
ต่อการส่งครั้งหนึ่ง
ครับ โดยประมาณ
ป๊าดส่งนี่อาทิตย์หนึ่งส่งกี่ครั้งฮะ
อ่า ส่งทุกวันครับ ครับผม
ส่งทุกวัน
ครับผม
วันละตันกว่า
ครับ
และไอ้ข้างหลังนี้คงไม่ถึงตันแน่นอนเลย
ครับ ข้างหลังประมาณสองร้อยกิโล
อันนี้แค่แค่หนึ่งในหก
ครับ
แล้วนี่ไม่ต้องตัดกันมือบวมเลยเหรอ
ก็ตัดกันครับ ก็คนงานก็ตัดกันทุกวันทั้งวัน
แม่จะไม่ให้ยอดขายแต่ละวันเยอะได้ยังไงล่ะครับในเมื่อตะไคร้ของพี่ป๊อปทั้งคุณภาพดีแถมยังผลิตแบบปลอดภัยจนได้รับการรับรองคุณภาพจากกรมวิชาการเกษตรมาการันตีอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เครื่องหมาย คิว เนี่ยนะฮะเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วนะเพื่อที่จะผลิตอาหารปลอดภัยให้กับผู้บริโภคนะนอกจากผู้บริโภคแล้วเนี่ยผู้ผลิตก็มีความปลอดภัยด้วย ซึ่งขั้นตอนการผลิตเราจะมีการตรวจสอบตั้งแต่ก่อนปลูกจนกระทั่งเก็บเกี่ยวแล้วก็ส่งตลาดเลยนะต้องดูเรื่องของปุ๋ยเอ่ยนะเรื่องของการใช้สารเคมีอื่นๆเอ่ยนะสารกำจัดวัชพืชอะไรพวกนี้นะครับต้องควบคุมการผลิตพวกนี้ด้วยจนกระทั่งถึงเรื่องการเก็บเกี่ยวนะก็ต้องถูกสุขลักษณะ นอกจากนี้เรายังคำนึงถึงสุขลักษณะของเกษตรกรด้วยนะครับว่ามีความรู้เรื่องการใช้สารเคมีไหมมีความรู้เรื่องพืชไหมเพื่อให้ใช้สารเคมีได้ปลอดภัยและก็ถูกต้องด้วย ส่วนสุดท้ายคือในเรื่องของการบันทึกข้อมูล นะซึ่งส่วนนี้สำคัญมากนะว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเท่าไหร่วันเวลาปลูกวันเวลาเก็บเกี่ยวซื้อสารเคมีอะไรมาใช้ซื้อปุ๋ยอะไรมาใช้ใช้เมื่อไหร่นะอันนี้มีประโยชน์เพื่อเอาไว้ตรวจสอบย้อนกลับ
อันนี้เจ็ดร้อย สามร้อยอันนี้
สามร้อย
สามร้อย
ครับ
วันนี้ครบยัง
อ๋อยังครับ
ครับ
ครับ
แล้วต้องทำให้ครบไหมฮะ
ต้องทำให้ครบครับ
อยากรู้ว่าไอ้ตะไคร้ที่กว่าจะได้เนี่ย ยาวใหญ่อย่างนี้ พี่ทำยังไงดูแลยังไงบ้างทนุถนอมกันแค่ไหน
ครับผม ครับ
เดี๋ยวตามไปลงดูในแปลงดีกว่า
ได้ครับ
ไปเลย
ไปครับ
นำเลย
ครับไปเลยครับทางนี้ครับ
ทางไหนพี่ตรงนี้ โอเค
โอเคครับ
เดิมพื้นที่แห่งนี้เป็นสวนผลไม้ล่ะครับพอพี่ป๊อปมาเช่าต่อก็เลยปลูกตะไคร้โดยคงสภาพสวนแบบท้องร่องเอาไว้เพราะเห็นว่าสะดวกต่อการให้น้ำกับตะไคร้นั่นเองล่ะครับ ลงเลยไหมฮะ
ได้เลยครับตรงนี้เลย
ลงเลยนะ ฮึบ
ครับ
แม่ เหมือนรู้มีคนเตรียมไว้ให้แล้วตรงหลุม
ครับ หลุมนี้ก็คือเราใช้จอบนะครับขุดลึกประมาณสักสิบเซน
ครับ
ครับแล้วเราก็ใช้โคลนจากในบ่อเนี่ยเอามาใส่ไว้ตามหลุมจากนี้ไปเราก็จะใช้ตะไคร้ต้นพันธุ์ที่เราเตรียมไว้ท่อนพันธุ์
ฮะ
ปักหลุมละสองต้น
เอามาจากไหนอะต้นพันธุ์
ก็มาจากในแปลงที่มันอายุครบหกเดือนแล้วเราก็คัดเลือกต้นมาเพื่อมาทำต้นพันธุ์จริงๆการเตรียมท่อนพันธุ์เนี่ยก็แค่ตัดยาวประมาณคืบหนึ่งใส่ตะกร้าครับวางไว้ในที่ร่ม
อืม
แล้วก็รดน้ำทุกวันสัก สองสาม วันก็เอามาปลูกได้แล้วครับมันก็จะเริ่มมีรากโผล่มานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ได้รู้วิธีการเตรียมต้นพันธุ์ตะไคร้กันแล้วคราวนี้ก็ลงมือปลูกกันได้เลย
นี่ครับ อ่าเรามี หลุมละสองต้นครับเราก็ปักลงไปอย่างนี้ครับ
อ๋อปักคู่เลยเหรอ
แค่นี้ครับ ใช่ครับนี่ครับหลุมนี้ได้เลย
อันนี้ไม่ค่อยมีรากได้ไหม
ได้ครับไม่มีรากเดี๋ยวรากเขาแตกเองครับเนี่ยครับหลุมละสองต้นครับผม
ไม่มีรากเดี๋ยวรากก็แตกเอง ได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
ฮะ
ใช้ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผมแค่นี้เอง
โหนี่ผมปลูกให้ทั้งแถบเลยให้เงี้ยผมปลูกให้ทั้งแถบเลยเอาปะล่ะ
ได้เลยครับยินดีครับทั้งสวนเลยก็ได้ครับข้างหลังมีอีกครับ
ปึ๊บ เบาให้เดินสะดวกเถอะ
<laughs>
นะ ลองดูฮะ
โอ
เฮ้ย้ โอ้ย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 ไม่เสียนะ
ไม่เสียครับ
ไม่ขาผมเนี่ยจะเสียไหม
ไม่เสียครับ
โอ้ยซึ้งใจมากเลยครับพี่เป็นห่วงผมจริงๆ
สมมุติคนที่สนใจเนี่ยในการทำตะไคร้
ครับ
ต่อไร่เนี่ยฮะ
ครับ
ลงทุนเยอะไหม
ก็ต่อไร่อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทสำหรับลงทุนเริ่มแรกครับผม
เนี่ยห้าถึงหกพันนี่รวมอะไรต้นพันธุ์การบำรุงรักษาปุ๋ย
ต้นพันธุ์การบำรุงรักษาปุ๋ยครับผม
ทุกอย่างแล้ว
ครับผม
พอแล้วออกมาเนี่ยสมมติว่าเขาเขาลงทุนเป็นสักห้าพัน
ครับ
ดูแลอย่างดีนะตามวิธีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้ต่อไร่ในประมาณเท่าไหร่
ครับ ครับ ต่อไร่ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย กิโล ถ้าเขาได้ราคาแบบกลางๆ หรือว่า standard ทั่วๆไปกิโลละ สิบ บาท เอาไปขายตลาดก็
อืม
สองหมื่นห้าพัน บาทต่อไร่
โอ้ก็ก็หักไปห้าพันก็กำไรสองหมื่นนะ
ครับ
นี่ขนาดกิโลละสิบบาทนะ
ครับผม
ได้ยินอย่างนี้แล้วหลายคนคงสนใจอยากปลูกตะไคร้ขายกันบ้างแล้วใช่ไหมล่ะครับได้เห็นวิธีปลูกที่ง่ายแสนง่ายกันไปแล้วมาถึงวิธีดูแลรักษากันบ้างดีกว่าว่าง่ายจริงหรือเปล่า ตะไคร้ที่ปลูกลงหลุมโคลนแบบนี้พี่ป๊อปบอกว่าสองวันแรกไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับหลังจากนั้นค่อยรดทุกเช้าติดต่อกันเป็นเวลาสิบห้าวันแล้วลดเหลือวันเว้นวันพออายุได้หนึ่งเดือนก็เหลือสัปดาห์ละสองครั้งเท่านั้นก็พอครับ
ชุ่มหน่อยต้องชุ่มหน่อยตะไคร้ต้องชุ่มหน่อย ก็บอกว่ามีเรือที่เออตอนนี้คือเขาเรียกว่าใกล้สถานการณ์ที่เรียกว่าภัยแล้งละ
ครับผม
แต่ว่าที่นี่เนี่ยน้ำนี่โอ้โหเต็มร่องเลยเจอปัญหาภัยแล้งบ้างไหม
ครับ ครับ ก็เจอครับใน ในทุกๆ อ่า ฤดูแล้งของทุกปีเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องขาดแคลนน้ำ น้ำน้อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
อืม
แต่ที่สวนเราเนี่ยก็พยายามที่จะบริหารจัดการน้ำ ซึ่งมีอยู่ในแปลงเนี่ยให้เพียงพอหรือว่ารอดพ้นฤดูแล้งของแต่ละปีไปให้ได้ เราใช้วิธีการแบ่งส่วนอย่างแปลงของเราเนี่ย
อืม
หนึ่งร้อย ไร่ เราแบ่งเป็น สาม โซน โซนที่
อืม
หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม
ครับ
ครับ แต่ละโซนของเราอย่างโซนที่ตะไคร้อายุ สี่ห้า เดือนแล้วเนี่ยก็จะใช้น้ำน้อย
อืม
เราก็จะผันน้ำไปในแปลงที่สอง ซึ่งอาจจะอายุยังน้อยอยู่ต้องใช้น้ำเยอะเพื่อไปหล่อเลี้ยงตรงนั้นให้เขาเจริญเติบโตขึ้นได้ดี
อืม อืม
พอแปลงที่สองเนี่ยเพียงพอและเริ่มเจริญเติบโตดี
อืม
เราก็ผันน้ำไปแปลงที่สาม มีการผันน้ำกลับไปกลับมาในสามแปลงนี้
อืม
ทำให้เรารอดพ้นหน้าแล้งในทุกๆปีมาได้
พอตะไคร้อายุได้หนึ่งเดือนพี่ป๊อปก็จะเริ่มให้ปุ๋ยบำรุงกันละครับซึ่งจะให้แค่สี่เดือนเดือนละเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นแถมยังใช้มูลไก่อัดเม็ดมาสลับกับปุ๋ยสูตร ยี่สิบสี่ เจ็ด เจ็ด ทำให้ลดต้นทุนการผลิตไปได้เยอะมากเลยทีเดียวละครับ หลังจากปลูกได้หกเดือนตะไคร้ก็โตเต็มที่พร้อมให้เก็บเกี่ยวถึงตอนนี้พี่ป๊อปบอกว่าหาคนมาช่วยเก็บให้ทันส่งตลาดก็แล้วกัน
ตะไคร้หนึ่งร้อยไร่
ครับ ครับ
ลูกค้าเนี่ย ถ้าที่บอกมีบริษัท
ครับ
ที่เป็นลูกค้าของเรา ตอนนี้กี่บริษัทนะ
ใช่ครับ ก็ประมาณ สิบ บริษัทอะครับผม
สิบ บริษัท
ครับผม
ออเดอร์นี้ทุกวันไหม
มีทุกวันครับ สลับกันไป เฉลี่ยอยู่ที่วันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน กิโล ราคาส่งโรงงานเนี่ยเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณกิโลละ สามสิบ บาท
อืม
ครับ เพราะว่าจะต้องมีการคัดเรื่องสเปคการตัดแต่งบ้างนิดหน่อยครับ
ฮะถ้าเกรดที่แบบลงมาล่ะเอาโรงงานไม่ได้แล้วไปที่ไหนต่อฮะ
ครับ ก็ไปส่งตลาดไทยหรือว่าโรงงานที่เขาผลิตพริกแกง คนที่เอาไปทำตะไคร้ตากแห้ง ตะไคร้ป่น
ตะไคร้นี่เป็นพืชที่ราคาค่อนข้างดีไหม
ถือว่าค่อนข้างดีครับ เมื่อเทียบกับการลงทุน การดูแล
เออ
เพราะว่าตะไคร้เป็นพืชที่ดูแลค่อนข้างง่าย
ครับ
อ่า ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยค่อนข้างน้อย
จุดเด่นที่เรามองไว้ตอนแรกคือสำคัญคือเรื่องของตลาดเลยที่เรามอง
ผมมองว่าถ้าเราจะปลูกตะไคร้เนี่ยเราก็ควรจะศึกษาเรื่องตลาดก่อนครับให้ลองสำรวจใกล้ๆตัวเขาก่อนเช่นรอบๆบ้านเขารอบๆสวนเขา
อืม อืม อืม
มีพ่อค้าคนกลางไหมที่รับซื้อตะไคร้
ครับ
อ่า มีโรงงานผลิตพริกแกงไหมที่เขาจะรับซื้อตะไคร้
อืม อืมอย่างพี่ป๊อปเองเนี่ยเขาเรียกว่าแทบจะไม่ได้พึ่งพาพ่อค้าคนกลางเลยใช่ไหม
ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบที่เราขายตรงถึงลูกค้าเลย พ่อค้าคนกลางก็จะมีส่วนช่วยเราในตอนแรกๆเพราะว่าเราเป็นมือใหม่
อืม ครับ
เรายังไม่มีตลาดของตัวเองเรายังไม่รู้จักลูกค้าก็เป็นเรื่องที่ดีในมุมของผม
อืม ครับ ครับ
เพื่อเราจะได้ศึกษากลไกของตลาด ศึกษาวิธีการ อ่า ตัดแต่ง การเก็บเกี่ยวการแพ็คอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืมจากวิศวกร
ครับ
มาเป็นเกษตรเต็มตัว
ครับ
มองอาชีพเกษตรเป็นยังไงฮะ
ผมมองอาชีพเกษตรเนี่ยเป็นอาชีพที่ดีมาก คือพอมาถึงวันหนึ่งที่ที่ผมทำให้เกษตรเนี่ยมันเลี้ยงตัวผมได้ เลี้ยงครอบครัวผมได้
อืม
ผมพอที่จะ อ่า เลี้ยงคนรอบๆตัวได้ หรือว่า อ่า ชาวบ้านในพื้นที่ให้เขามีงานทำ
อืม
เอาเขามาช่วยงานได้เนี่ย ผมก็แสดงให้คนรอบๆตัวผมเนี่ยเห็นว่าโอเคเกษตรเนี่ยมันไม่ใช่เลวร้ายอย่างที่เขาคิด
ที่บอกว่าคนสมัยก่อนทำเกษตรทำยังไงก็แบบเป็นอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่รวยหรอกลำบากแล้วทำไมเราทำมันไม่เป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ ผมมองเรื่องของการตลาดครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเกษตรกรเนี่ยเขามีความชำนาญ
อืม
มีความสามารถเรื่องการเกษตร เรื่องการผลิตของเขาอยู่แล้วล่ะ แต่ผมมองว่าสิ่งที่เขาขาดคือเรื่องของการตลาด
อืม
คือปลูกแล้วจะไปขายที่ไหน ขายให้ใคร
อืม
ใครเป็นคนกำหนดราคา ตลาดหรือว่าการหาแหล่งขายเนี่ย
อืม
หลายๆคนหรือว่าเกษตรกรส่วนใหญ่จะคิดว่า เฮ้ย ขายกับคนเนี้ย คนเดียวพอละโรงงานเนี้ย
ครับ
โรงงานเดียวพอละ แต่ในมุมของผมเนี่ย
อา
ผมมองว่าไม่ว่าโรงงานไหนลูกค้าคนไหน
อืม
เขาไม่อยู่กับเราไปตลอดหรอกครับ มีวันหนึ่งเขาต้องมีซื้อน้อยลง บริษัทเขาอาจจะประสบปัญหาเรื่อง อ่า อะไรก็แล้วแต่ เขาอาจจะไม่ได้ซื้อเรา ยิ่งเรามีลูกค้ามากเท่าไหร่เนี่ย ความเสี่ยงเรื่องที่เราจะขายไม่ได้เนี่ยก็น้อยลงเท่านั้น
การยกระดับมาตรฐานการผลิตด้วยการทำเกษตรแบบปลอดภัยและสร้างจุดแข็งทางการตลาดด้วยตนเองวันนี้พี่ป๊อปพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเกษตรไม่ดับถ้ากลับหัวคิดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภูมิใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่าพี่ป๊อปพยนต์มูลเกิดคือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับ
ครับสวัสดีครับป้ายเกษตรไทยไอดอลครับ